สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รับซื้อเหรียญ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อ แล้วสำหรับท่านที่ติดต่อทางไลน์ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามี Facebook นะครับ มานี่เลยนะครับ กลุ่ม Facebook นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ เข้า Facebook แล้วก็ค้นหากลุ่มนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยนะครับ ผมในกลุ่มก็จะมีลงคลิปเหรียญต่างๆนะครับ มีปักหมุดรายการหลักๆที่รับซื้อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าดูคลิปจะเข้าใจยาก เอ้ย ขออภัยครับ ดูคลิปจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ พูดผิดนะครับ ดูคลิปเข้าใจง่ายไม่ยากนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสอบถามมาแล้วผมพิมพ์อธิบายอ่ะจะเข้าใจยากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูรายการนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะส่งมาจากนครปฐมนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ นี่ หลายๆท่านถามกันมาเยอะนะครับ ซื้อจริงหรือเปล่า ซื้อจริงหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ <coughs> ลองดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องที่ประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อย สองร้อยกล่องแล้วนะครับ ที่ที่ผมมาแกะให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็ส่งมาขายนะครับเพื่อนๆส่งมาขายได้จริงนะครับ ถ้ามีเหรียญตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ คุณพี่ท่านนี้นะครับ ส่งมาขายเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับ ผมเพิ่งปล่อยคลิปไปได้ไม่นานไม่ถึงอาทิตย์นะครับ พี่ท่านนี้ส่งเหรียญหนึ่งบาทหายากมาขายนะครับ คุณพี่สุวิทย์นะครับ ขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับ จากจังหวัด ถ้าจำไม่ผิดนครปฐมนะครับ ส่งเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กมาขายผมนะครับ ซึ่ง หนึ่งบาทขายได้ สองพันห้าร้อย นะครับ เหรียญนั้น ก็ ขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ คุณพี่ท่านนี้แบ่งปันอะไรมาให้ผมนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าใส่เลขที่บัญชีมาหรือเปล่านะครับ แต่ก็คือเพิ่งคุยกันได้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปหาเลขที่บัญชีใน ไลน์ ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าวันนี้พี่เขาแบ่งปันเหรียญอะไรมาให้ผมนะครับ ผมว่าพี่เขาน่าจะเป็นนักสะสมนะครับ ดูจากเหรียญเห็นไหมครับ ใส่เมาส์มาเลยนะครับ ก็นี่นะครับก็ข้อดีนะครับของการเก็บเหรียญหลักๆนะครับ ก็คือเวลา ยังไงอะเราจะขายหรือว่าเราจะ เปลี่ยนสายการเล่นอขอใช้คำว่าเปลี่ยนสายการเล่นดีกว่า เหมือนก็เคยมีนะครับ คุณพี่ท่านหนึ่งเขาเล่นเหรียญแล้วเขาก็เก็บแล้วก็เลิกเล่นนะครับ เพราะว่ายังไงไม่แมทกับตัวเขาไม่แบบ แบบไม่ถูกโฉลกเล่นเหรียญเขาก็เลยส่งมาขายผม แล้วก็เขาเปลี่ยนสายไปเล่นพระเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนสายหรือว่าเลิกสะสมนะครับ หรือว่าจะแบ่งปันก็ จะขายได้ง่ายขายได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญในกลุ่มที่ ยังไงอะในกลุ่มที่ เหรียญหลักๆนะครับ ในกลุ่มเหรียญหลักๆที่ที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทางช่องผมก็เน้นรับซื้อเหรียญหลักๆนะครับ นี่นะครับ ก็ มีเลขที่บัญชีนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ พี่เขาแจ้งยอดมาให้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูสักนิดนึงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้มีความลับอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับ เงินยอดเงินที่ผมจะต้องโอนนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้คือพี่เขาคิดมาให้แล้วก็คือเราตกลงกันแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่คือยอดที่ต้องโอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับทำความสะอาดมานะครับ เห็นไหมครับ ผมเคยทำคลิปรับซื้อออกไปนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ อ่าเป็นเหรียญสิบสตางค์ ชัดไหมครับ เป็นเหรียญสิบสตางค์นะครับ เนื้อทองแดงหางยาวนะครับ เลขหนึ่งหางยาว นะครับหนึ่งเหรียญ นะครับสองเหรียญเพื่อนๆดูสภาพนะครับ ดูสภาพเห็นไหมครับ สภาพแบบเนี้ยนะครับเหรียญสิบสตางค์ใช้อะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าขายได้นะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับ ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อเหรียญนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญที่มันชัดๆดีกว่า อ่าเหรียญนี้จะชัดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ดูที่เลขหนึ่งนะครับสิบสตางค์เลขหนึ่งจะหางยาวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็มีมีสภาพคละกันมานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็นี่นี่ให้ดูสภาพก็ตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็สภาพดีขึ้นมาหน่อยนะครับ สามเหรียญ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นหางยาวนะครับสิบสตางค์ นี่นะครับ ถ้าปกติคือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมทำคลิปรับซื้อ เป็นหางยาวหมดเลยนะครับเท่าไหร่ละสี่เหรียญนี้เหรียญที่ห้า อ่านี้เหรียญที่ หกนะครับหกเหรียญนะครับก็ มีคละสภาพกันมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับหนึ่ง สอง แล้วก็ยังมีอีกนะครับ อ่า อันนี้สองสภาพนะครับ อันนี้ผ่านใช้นะครับที่ผมผมก็ดูคร่าวๆนะครับดูดูจากรูปในไลน์ที่พี่เขาส่งมานะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญล้างมานะครับทำความสะอาดมานะครับ อ่าเป็นสิบปีสามหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ซื้อเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญทำความสะอาดมานะครับล้างมานะครับ ก็โอเคนะครับพี่เขาก็แบ่งปันให้นะครับ อ่าดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้น่าเป็นน่าจะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้ผมซื้อพันหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยตีราคาให้พี่เขาพันหนึ่ง นะครับสองเหรียญเนี่ยสองเหรียญนี้พันเก้านะครับ อันนี้เหมามานะครับ อันนี้เหมามาเหรียญละสามร้อย สามหกสิบแปดพันแปดนะครับ อันนี้แจ้งราคาให้ให้รู้เลยนะครับ พันเก้า พันเก้าคือสองเหรียญนี้นะครับ อันนี้หางยาวนะครับ ก็คละสภาพกันมานะครับปกติอ่ะจริงๆอ่ะเหรียญนี้ผมซื้อสองร้อยนะครับ เนี่ยสภาพแบบเนี้ยนะครับ ตามสภาพนะครับแต่ก็คือโอเค คุยกันไม่ยาก นะครับพี่เขาก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับก็คือเราก็ ผมก็อยากอยากอยากได้ด้วยนะครับอยากได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเหรียญที่ผมทำคลิปรับซื้อ ยังมีเก็บอยู่จริงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาตัวอย่างเหรียญนะครับ เนี่ยอันนี้ของผมนะครับอันนี้ของผมที่ผมเอามาทำคลิปนะครับอันนี้คือเหรียญเหรียญที่ผมเก็บไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำรับซื้อผมมีเหรียญตัวอย่างเนี่ย ก็ นี่ก็สภาพยังสวยอยู่นะครับก็ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผมทำคลิปนะครับแล้วก็ พอดีพี่เขาเห็นน่าจะเห็นแหละแล้วก็พี่เขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ เนี่ยก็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 รับซื้อนะครับพี่รับซื้อเพื่อนๆมีเหรียญแบบนี้เยอะๆนะครับเหรียญสิบสตางค์นะครับก็ลองสังเกตดูนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญชัดๆดูเหรียญของผมดีกว่านะครับ เนี่ยเลขหนึ่งจะหางยาวนะครับเพื่อนๆเลขหนึ่งจะหางยาวนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับเนื้อทองแดงนะครับก็ผมก็ซื้ออยู่เหรียญละสองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับราคาตามสภาพ นะครับเนี่ยแบบเนี้ยผมซื้อสองร้อยนะครับ นะครับก็ซื้อมาก็เอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นี่แหละครับก็คือเดี๋ยวผมจะไปลงขายในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็เป็น ที่มาที่ไปของผมนะครับซื้อมาขายไปนะครับก็ก็บางครั้งผมมารีวิวเหรียญนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็อยากได้นะครับก็เลย สอบถามกันเข้ามาผมก็เลยจัดทำพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนนะครับผมจะไปขายในอีกช่องนึงนะครับจะได้แบบ อ่าเป็นสัดส่วนเป็นระเบียบเรียบร้อยสักหน่อยนะครับผม <laughs> ผมชอบอะไรที่มันเป็นระเบียบนะครับก็เลยไปขายอีกช่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นี่นะครับ ก็รับเงินไปนะครับ เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ สิบ ยี่สิบ อันนี้สิบสตางค์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ มูลค่าหน้าเหรียญนะครับ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทกับอีกหกสิบสตางค์นะครับ ยี่สิบ บาท กับอีกหกสิบสตางค์ในมือผมนะครับ เปลี่ยนเป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อย บาท เปลี่ยนเป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้คือที่มาที่ไปของ เงิน ที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับ มันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเพราะอะไรนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเหรียญสิบ ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเป็นเป็นเหรียญสิบ สิบรุ่นเก่านะครับ ในหลวงพระเศียรเล็ก อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันพิเศษตรงที่มันเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มันเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญ มันทำให้มีราคานะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆ อะไรที่มันมีน้อยก็คือมันมีราคา อะไรที่มันหายาก มันก็จะมีราคานะครับ เหรียญ สิบ บาทที่มีราคาที่ทางช่องผมรับซื้อตอนนี้นะครับ ปี สามสิบเอ็ด ปี สี่สิบเอ็ด ปี สี่สิบสอง ปี สามสิบสี่ ปี ห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็มีปี สี่สาม สี่สี่ แค่นั้นนะครับ ที่ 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 ที่รับซื้ออยู่นะครับ เหรียญปีพศอื่นๆ ปี อะไรหลายๆปีพศนะครับ ที่มีบางช่อง อ่า รับทำคลิปออกมานะครับ ว่าจะมีราคาสูงนะครับ ก็คือผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะส่งเหรียญปีพศอื่นๆ ที่ผมไม่ได้รับซื้อมานะครับ ก็คือ ไม่ต้องส่งมาเลยก็ได้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ หรือว่าส่งไปช่องอื่นๆที่เขาทำคลิปออกมาว่า เก็บด่วนมีราคาสูง เหรียญน่าเก็บอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ก็ส่งไปช่องเหล่านั้นนะครับ ก็ น่าจะรับซื้อนะครับ สำหรับปีพศอื่นๆที่ที่แต่ละช่องทำคลิปออกมานะครับ ก็คือช่องไหนทำคลิปก็ส่งไปขายช่องนั้นง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนส่วนของผมก็รับซื้ออยู่แล้วนะครับ หลักๆนะครับ นี่ก็ได้มาอีก ได้ได้มาอีก ยี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์นะครับ เดี๋ยวก็ต้องจ่ายไปอีก สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็โอเคนะครับ เป็น เป็น เป็นแบบอะไรที่แบบ ส่งมาขายได้จริงนะครับ ผมบางทีเพื่อนๆถามว่า ซื้อจริงไหม ซื้อจริงไหม ผมก็ <laughs> ผมอ่านแล้วผมก็ขำว่า ไม่ใช่ ไม่เชิงขำ ผมอ่านแล้วผมก็เออ ไม่ค่อยมีคนเชื่อถือสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ก็ ก็พูดเล่นนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ความเชื่อมัน มัน มันต้อง ต้องเริ่มที่ตัวท่านเองนะครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มานำเสนอนะครับ เชื่อไม่เชื่อท่านก็ต้องพิจารณากันด้วยตัวเองนะครับ ผมได้แค่มาชี้แนะ มาแนะนำนะครับ มาให้ความรู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับชุดนี้ ยี่สิบ บาท หกสิบ สตางค์รับเงินไป สามพันเจ็ดร้อย นะครับไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้โอเวอร์นะครับถ้ามีแบบนี้ก็ขายได้นะครับยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็ลองลองส่งรูปเหรียญมาปรึกษากันได้มาสอบถามกันได้นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับถ้าอยากให้ท่านดูคลิปให้เข้าใจนะครับส่วนหนึ่งคือถ้าดูคลิปเข้าใจมันจะเป็นการคัดกรอง คัดกรองเหรียญ ช่วยผมคัดกรองเหรียญส่วนหนึ่งแล้วนะครับท่านไม่ต้องส่งมาบางท่านส่งมาทั้งหมดเลยมีเหรียญสิบเป็นกองเลยส่งมาให้ผมดูทั้งกองเลยผมบอกว่าพี่ พี่ต้องคัดเหรียญให้ผมก่อนนะผมไม่ได้รับเหมาเป็นกองผมไม่ได้รับซื้อทุกปีพศ นะครับอันนี้ก็คืออยากให้คัดกรองให้ผมสักนิดนึงนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เร็ว ในการแบบตกลงซื้อขายนะครับเร็วเร็วในการที่ผมจะได้ไปตอบคำถามตอบไลน์ของสมาชิกท่านอื่นๆนะครับอะไรถ้าเราเข้าใจแล้วก็ เข้าใจตรงกันนะครับมันจะเร็วนะครับเหมือนเหมือนคุณพี่ท่านนี้นะครับ ก็พี่เขาก็ส่งแต่เหรียญที่ผมรับซื้อมานะครับคุยกันคุยไลน์กันไม่เกิน ไม่เกินห้าบรรทัดนะครับก็ตกลงซื้อขายแล้วก็ส่งมาขายเลยนะครับไม่ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับเหรียญที่มีตาม รายการที่ผมรับซื้อนะครับราคาก็คุยกันนะครับผมก็เสนอราคาไปแค่ครั้งเดียวพี่ก็พี่เขาก็ขาย นะครับซึ่งผมก็เสนอราคาที่ผมพอจะไปขายได้นะครับเนี่ย ชุดเนี้ยผมซื้อ สามพันเจ็ดร้อย กำไรผมไม่รู้จะถึงห้าร้อยหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ได้ซื้อมาแล้วก็ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆรู้ว่า มันมีอยู่นะครับเหรียญมันมีอยู่ผมอยากพิสูจน์ตรงนี้ว่าเหรียญมันยังมีอยู่แล้วผมก็ซื้อจริงนะครับเนี่ยชุดเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย กำไรผมไม่รู้จะถึงห้าร้อยหรือเปล่านะครับซึ่งซึ่งซึ่งกำไรมากกำไรน้อยผมผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะครับผมถือว่า กำไรน้อยผมก็ต้องทำให้มากขึ้นนะครับกำไรมากผมก็ทำปกตินะครับก็คือผมผมผมไม่ได้เกี่ยงเงินน้อยเงินมากนะครับขอให้แค่มีผลกำไรนะครับอันนี้ก็คือเป็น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 หลักการของผมนะครับอะไรที่ขาดทุนนะครับขึ้นชื่อว่าขาดทุนเพื่อนๆอยากทำไหมครับ ไม่มีใครอยากทำนะครับคนปกติ ย้ำนะครับถ้าคนปกติเขาไม่ทำอะไรที่มันขาดทุนนะครับ ยกเว้นขาดทุนแล้วเพื่อ อ่ามีความยังไงอ่ะ มีความสุขทางใจนะครับขาดทุนแล้วมีความสุขทางใจเช่นการไปบริจาคการไปอะไรพวกนั้นนะครับก็คืออันนั้นก็เป็นความสุขทางใจนะครับแต่โดยหลักการทั่วไปค้าขายนะครับขึ้นชื่อว่าขาดทุน ไม่มีใครไม่มีใครอยากขาดทุน นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเป็นการนำเสนอในรูปแบบของผมในมุมมองของผมนะครับนี่นะครับบนพื้นฐานของความจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> มาแกะกล่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้โอนเงินให้กับพี่พี่ท่านนี้นะครับมีเลขที่บัญชีมีอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอฝากนิดนึงนะครับ เหรียญสิบปีสามหนึ่งผมต้องการจำนวนมากนะครับถ้าใครมีพอจะแบ่งปันได้นะครับก็ ส่งรูปมาราคาก็มาคุยกันอีกทีนึงนะครับผมต้องการไปทำอะไร ต้องการไปแบ่งปันให้กับ FC นะครับเขาทักกันมาเยอะสั่งกันมาเยอะผมหาไม่ทันนะครับผมเก็บจริงๆผมเก็บแค่เหรียญสองเหรียญแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับก็มีมีมีทักกันมาเยอะนะครับก็ผมก็อยากแบ่งปันให้กับท่านที่ต้องการจะเก็บไปสะสมจริงๆนะครับก็สำหรับท่านจะซื้อไปขายก็ก็คือไม่ซีเรียสนะครับซื้อมาขายไปก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับก็ตามลำดับนะครับใครเร็วใครได้ด้วยเพราะว่าผมผมจะไปลงขายที่ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ เหรียญอาจจะน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับใครเร็วก็ได้นะครับใครติดตามใครกดกระดิ่งไว้ก็มีโอกาสได้ดูคลิปก่อนก็มีโอกาสได้ซื้อก่อนนะครับสำหรับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ